เคยบ่ครับ เฮ็ดงานมาเมื่อย แทนที่สิมีเวลาเป็นของเจ้าของ ได้มีเวลาพักแหน่จักหน่อย แต่ก็มีแต่คนนี้ล่ะ ที่มักใช้ให้ผมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็บ่เฮ็ดเอง อย่างกับมันเป็นง่อย ฮัลโหล อิหยังจิ
เจ้าของเลิกงานแล้วบ่
เลิกแล้ว มีหยัง
เขาหิว ซื้อหยังให้เขามากินแหน่ได้อยู่บ่
ค่ำแล้วสิมีร้านใดเปิด เมื่อยแรงแค่นี้ล่ะ บ่รู้สิใช้อิหยังนักหนา ถ้าเป็นเมื่อก่อน เขาบอกให้เฮ็ดอิหยัง เราคงเฮ็ดให้เขาได้ทุกอย่าง ต่อให้เรื่องนั้นมันสิยากปานใด
พร้อมไป
ก็สิพยายามเฮ็ดเพื่อให้เขาประทับใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของ เขาหิวว่ะ
เอ้าหิวบ่
เออ อยากอยากกินโค้ก
อยากกินหยัง ครับ เดี๋ยวเขาฝากไปซื้อมาให้เด้อ ไปแล้วครับที่รัก อ่ะ นี่
ผู้บ่าวไผคือหน้ารักแท้วะ อุ๊ยเจ้าของไปต้มให้เขาได้อยู่บ่เด้อได้บ่
ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวเอาไปต้มให้
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
แต่เป็นหยังตอนนี้ เราคือบ่เฮ็ดให้เขา มันก็บ่ได้ยาก แค่ย่างเข้าไปซื้อของให้เขา หรือมันเป็นเพราะ เขาขอเราจนเกินไป เขาเปลี่ยนไปบ่ เขาบ่น่ารักคือเก่าบ่ คำตอบก็คือบ่ เขาบ่ได้ขอเราจนเกินไป เขาก็ยังเป็นเขา เขาก็ยังน่ารักคือเก่า แต่เป็นเราเองต่างหากที่เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปโดยบ่รู้ตัว ความใส่ใจที่เคยมีให้เขา มันลดน้อยลง มันก็เป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่เพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่ล่ะ ที่เป็นสาเหตุให้หลายคนบ่เข้าใจกัน แล้วก็เฮ็ดให้ความรู้สึกค่อยค่อยเปลี่ยนไป ถ้าเกิดมื้อหนึ่งเขาเปลี่ยนไป ก็บ่ต้องโทษไผ มันอาจจะเป็นเพราะตัวเรานี่ล่ะ มื้อนี้ผมเข้าใจแล้วว่า รักอย่างเดียวมันบ่พอ เพราะทุกความสัมพันธ์ของความรัก ต้องประกอบด้วย ความเข้าใจ ความใส่ใจ แล้วก็การดูแล ถึงสิเฮ็ดให้คู่รักทุกคู่ย่างไปนำกันได้ มื้อนี้ผมเข้าใจแล้วว่า รักอย่างเดียวมันบ่พอ เพราะทุกความสัมพันธ์ของความรัก ต้องประกอบด้วย ความเข้าใจ ความใส่ใจ แล้วก็การดูแล ถึงสิเฮ็ดให้คู่รักทุกคู่ย่างไปนำกันได้